เจฟขา
เยี่ยมมาก
วันนี้มาร่วมงานเปิด
อ่ะ
CentralUtimateWatchFair
ตัวนี้เลย
ครับ
Fair ค่ะ
เซ็นทรัล The Ultimate Watch Fair อ่ะพูดเรื่องราวนี้หน่อย
ตอนนี้กำลังเอ่อสำรวมอยู่ครับสำรวม
สำรวมเออเออ
ครับ
อ่ะยังไง
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่ออก
ไปยังไงบ้างลูก
ความรู้สึกวันนี้มาร่วมงานอ่ะมองมองกองนะลูก
โทษทีโทษทีนะครับผม ก็จริงๆอ่าเป็นจริงๆปีที่แล้วก็ไป
อืม
อ่า Watch Fair ครับผมแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาแบบได้ทัวร์แบบ virtual เป็นแบบว่า Metaverse เลยอะไรเงี้ยก็
อืม
โหสนุกมากแล้วก็จริงๆได้ดูแบบในในการที่แบบแบรนด์ที่เราแบบไม่เคยได้เห็นดีไซน์ที่เราไม่เคยได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเออมันมีแบบ
ค่ะ
โปรโมชั่นที่มันมีเฉพาะในงานนี้อะไรเงี้ยก็อยากเชิญชวนทุกคนที่ว่างๆใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มากันดูกันได้
ค่ะ
เมื่อกี้ไปเดินดูมาเป็นไงบ้าง
ใจสั่น ใจสั่นใจไม่ค่อยดี
เออ
ใจไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อทุกนาฬิกาเนี่ยบางทีแบบอย่างรุ่นที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยก็เอ่อบางทีราคาค่อนข้างแพง แต่ว่าจริงๆแพงเนี่ยมันมันเอ่อมันเป็น investment piece ได้ที่มันราคามันก็จะขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ก็
มีเล่นแล้วยังมีเล่นมีเล่นไหนที่ถูกใจบ้างยังอ่ะ
เออถูกใจเล็งๆไว้ไหม
จริงเรียนเรียนเรียนที่ใส่อยู่ก็ก็ชอบมากครับผมก็
หากันครับ
เออมันจริงๆมันเข้ากับลุคมาก
อ่า
อ่า
ครับผมกับ Seiko นะครับผมก็เออจริงมันมีอีกหลายแบรนด์มากๆที่ที่เราเดินดูไว้เมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันได้ลุคหนึ่งอันนี้ก็ได้อีกลุคหนึ่งอันนั้นก็ได้อีกลุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
เจ็ดวันเจ็ดลุกเลยไหมคะ
รูดยังคะรูดยัง
อะไรนะครับ
เอาเจ็ดวันเจ็ดลุกเจ็ดเรือนเลยไหมคะ
พี่ซื้อให้ไหมครับ
เออ ต้นเอาไหม
เซฟ พี่ป๊อปซื้อให้น้องหน่อยค่ะ
อ่าเจ๊อย่าท้านะ เจ๊อย่าท้านะ
ซื้อให้ใช่ไหม
เออ
เป้นะเจ๊
เอา
นอ
อ่ะสุดท้ายฝากฝากสุดท้ายฝาก
เอออ่ะเจ๊ฝากหน่อยงานนี้ให้มาเที่ยวกัน
แฟนๆมาเลยมาที่นี่หน่อย
ครับผมก็ฝากฝากแฟนๆเนาะก็คือถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะหรือว่าแบบสนใจนาฬิกาอยู่ช่วงนี้กำลังดูนาฬิกาอยู่ช่วงนี้แนะนำให้มาจริงๆเพราะว่ามันมีทุกแบบทุกสไตล์ให้เลือกแล้วก็โปรโมชั่นมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวอะไรเงี้ยครับผมก็
ฮะ อืม
ใส่อยู่
อ่าแวะกันเข้ามาดูได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะ
เปิดเลยว่าเดิน
จ้ะ
รวมถึงสื่อทุกท่านที่มาด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
อ่ะเจฟอ่ะ
เอาวันนี้อ่ะ
อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีมาค่ะ
เพิ่งจากเกาหลี
ครับ
ไปทำอะไรยังไงมาคะ
อืม
ไปเที่ยวครับ เราเล่นเราเล่นครับ
เดี๋ยวว่าไปทำเพลง
ไปไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
อืม
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
อืม
แต่เป็นศิลปินจากเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าเราเพลง
แต่เขาพูดภาษาไทยนะ
อ่า
เราเล่นเราเล่นครับ
เออเจ๊ว่าเอาที่มัน
เซฟ
on air ได้นะ
อันนี้คือเราเราไปเราไปไปเบื้องหลังเขาหรือว่าไป feat กับเขาเลยอะไรเงี้ย
เจ๊ว่าที่มัน on air ได้นะ
เอ่อจริงๆเราเราไปทำทั้ง co-produce ด้วย เราไปเอ่อ feat ด้วย แล้วเราก็คือจริงๆทำใน part เพลงแทบจะหมดเลยครับผมแล้วก็
เออ
co-produce กับเอ่อทั้งโปรดิวเซอร์เกาหลี
อืม
ครับผมแล้วก็คนที่เป็นเขียนเนื้อทางเป็นภาษาเกาหลีเพราะว่ามันจะมีภาษาอังกฤษผสมกับภาษาเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เพลงเพลงมันปล่อยในบ้านเขาป่ะคะหรือว่าบ้านเรา
อ่าจริงๆปล่อยเป็น global ครับทุกคนสามารถฟังได้หมด
อ่า อ่า จะได้ปล่อยเมื่อไหร่คะเพลงนี้
ก็รอติดตามครับผมนะฮะเพราะจริงๆเราเพิ่งอัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำใช่ครับ
อ่า อ๋อ
จะทราบชื่อศิลปินที่เราร่วมร่วมงานเมื่อไหร่คะ
เธอจะบอกเมื่อไหร่
อ่าเมื่อถึงเวลาของมันครับ
ใบหน่อยผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงครับ
เอ
อย่างอย่างอย่างเจฟเรา
เออ
อ
รู้สึกภูมิใจหรือยังไงแค่ไหนแบบที่แบบได้ไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยากร่วมงานกับศิลปินทุกประเทศเลยแหละถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราชอบในการร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเขาก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยพอเหมือนได้ร่วมงานกันมันก็จะได้ผลงานที่มันใหม่ออกมา
อืม อืม อืม
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งศิลปินต่างชาติ
อืมอืมถือเป็นการแบบ go inter เรียกว่า go inter ได้ไหมสำหรับโปรเจกต์นี้
จริงๆก็เอ่อก็จริงๆเราอยากไปทุกประเทศนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นก้าวแรกเนาะอืมครับ
อืมอืม อืมอืม
อืม
อ่ะ KinnPorsche ใกล้จะจบแล้วใจหายไหมคะ
หลัง
ใจหายเพราะว่าคือแบบเหมือนเวลาเราดู
เออ
KinnPorsche อะไรเงี้ยทุกเสาร์ก็จะมี schedule ให้เรามาได้ดูกันแบบแล้วคนก็จะแบบดูกันแล้วก็จะแบบแชร์กันใน Twitter ซึ่งเราก็เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมาดูซีรีส์ด้วยกันเหมือนนั่งแบบโหกันแบบไม่รู้กี่คนอะไรเงี้ยดูแล้วก็มัน
อืม อ่า
enjoy ความสุขแล้วก็แบบเหมือนแบบเราได้ interact กันด้วยอะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์อะไรเงี้ยเออก็มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตาม
อ่า อ่า
เห็นบอกว่ากลัวโดนหยุมหัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลัวครับผมโดนแล้วครับผม
โดนแล้วเหรอ
ผมข้างหลังผมแหว่งมากตอนนี้
<laughs>
คือจริงๆต้องบอกว่าคิมหันอาจจะดูร้ายครับผมแต่เจฟน่ารักมากครับ
เออ เออจริงๆมันเออ
เออ ไลฟ์แค่ในเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ
ไลฟ์แค่ในเรื่อง
ครับ
เออ
<laughs> ครับผมจะร้ายหรือไม่ร้ายต้องรอดูดิ
เออจริงๆเรื่องราวจริงๆมันก็ยังมีต่อเนอะสำหรับตัว part คู่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าในในตอนนี้เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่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  รอดูแล้วกันครับผมว่าจะเล่ายังไง
เออ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะใช่ไหมคะที่จะแบบ
ผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วยแล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์
อืม
KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จะจะมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
รอติดตามดีกว่าครับ
เออไม่ไม่บอก
เออ อ่ะล่าสุดความดังของเรามีคนมาปลอม Facebook เนาะ
ครับผมก็
เออเป็น account ยังไงอะไรไง
จริงๆก็อยากให้ทุกคนระวังหน่อยเพราะว่าเอ่อมันก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่โดนมิจฉาชีพอะไรเงี้ยทักไปหลอกอะไรเงี้ยเพราะเพราะผมไม่ไม่เคยทักไปขอเงินใครนะครับผม
อืม เอออันนี้อันนี้คือเขาปลอมเป็นชื่อ account เราเลยป่ะ
ใช่ๆเป็นเป็นชื่อ account เราด้วย
เออ
เป็น Facebook ใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย ใช่ครับผมแต่ว่าเอ่อก็เวลาเขาทักไปเขาจะเป็นแบบเหมือนภาษาที่มันแปลมาแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่า
อืม
ก็ระวังแต่ว่าของเจฟก็จะไม่มีทางทักไปหาใคร
อันนี้เจฟรู้ข่าวได้ไงคะแฟนคลับส่งมา
อืม
จริงแฟนคลับส่งมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา
ให้ดูเหรอ
concern เพราะว่าเราเราไม่อยากให้คนที่เขาแบบสนับสนุนเราต้องมาเจอแบบอะไรที่มันไม่สมควรจะเจออะไรเงี้ยโดนหลอกเงินหรือโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องอ่าบัตรด้วยที่แบบโกงบัตรนี่โดนเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าหลังจากนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
แสดงว่ามีผู้เสียหาย
ตัวเจฟได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับแบบจะแจ้งความหรืออะไรบ้างไหม
จริงๆจะเป็นทางค่ายที่ดูแลเรื่องนี้ครับผมก็ต้องรอติดตามค่ายว่าเขาจะดำเนินการ
อืม
แล้วแล้วส่วนตัวมันเราเครียดนะพอเจอแบบนี้แบบกลัวจะถูกไปจะโดนหลอกหรืออะไรเงี้ย
จริงผมไม่ชอบมากผมไม่ชอบจริงผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับการที่มาแบบหาผลประโยชน์จากคนที่แบบเขา
อืม
support
อืม
อะไรบางอย่างเขารักอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออผมว่าถ้าใครทำอยู่ก็หยุดซะเถอะ
อืมเจ็บเจ็บแบบเรื่อง
ครับ
Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยังคะ
มันมีคนที่เสียหายแล้วด้วยครับผม
เออเออ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีคนเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนมันไม่โอเคเลย
เออ เออส่วนตัวเราได้ไปแจ้งความไหมเพราะมันเขาใส่ชื่อเราในการแอบอ้าง
เออจริงๆเนี่ยเราให้ทางเอ่อวัปเปอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับผมงั้นก็เดี๋ยวจะดูว่าจะทำยังไงต่อไปในมาตรการแบบ
อืมอืมอืม อ่า
เราได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันมันโดนปิดหรือมันโดนบล็อกไปหรือยังคะในอะไร
แต่ละอ่า
จริงตอนนี้น่าจะบล็อกโดนบล็อกไปแล้วแต่แต่ว่าแบบคนที่เขาทำแบบนี้ตลอดอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็จะสร้าง account ใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเราน่าจะต้องระวังที่ตัวเรามากกว่าว่าเราอย่าไปหลงเชื่อใครอะไร
อืม อื
คือเขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมหรือคนไทย
ไม่ใช่คนไทยครับผมแต่ว่าก็เราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่จะทักไปแบบภาษาเหมือนคนไทยเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ระวังดีกว่า
อืม อืมซึ่งณณตอนนี้หลังจากที่เราโพสต์เตือนไปยังมาอยู่ไหมคะยังมีอยู่ไหม
ครับ จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยมี
เออ
ที่ที่ที่ล่าสุดก็จะเป็นเอ่อเรื่องของบัตรมากกว่าที่โดนโกงแบบโอนเงินไปแล้วไม่ได้บัตรอะไรเงี้ยบัตร
อา
World Tour ครับ
อืม
บัตร World Tour บัตร World Tour
โอเค ประมาณนี้
ห่วงห่วงแฟนคลับไหมครับครับ
ห่วงมากคือจริงๆเราอ่ะเอ่อเราแค่
เหงื่อแตกโชกแตก
คือเราได้อยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ deserve ที่จะได้รับความรักมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้คนเขาคนที่ได้ตามเราอะไรเงี้ยเขาแบบตามได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วโดนโกงอย่างผมไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าอะไรผมไม่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ยคือแค่มาเจอเราเขาก็แบบต้องผ่านอะไรมามากมายแล้วต้องแบบตื่นเช้าหรือบางทีต้องแบบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้เขาตามอย่างมีความสุขมากกว่าครับ
เออ เออ อืม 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 อืม
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่
เอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
เจ๊คะ